Play game Save Me. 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 Play game Save Me.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยผ่านทาง Facebook Fanpage 94 FM Club วันนี้ไม่ต้องตกใจว่าตั้มไปไหนนะคะวันนี้สลับเวลากันนิดนึงนะคะเฉพาะวันนี้เท่านั้นเองนะคะวันนี้แต่ว่า Play Game Sami ก็ยังคงมีเกมให้คุณได้มาอัปเดตกันอย่างเช่นเดิมด้วยนะคะวันนี้ก็จะมีหลายๆ มีอยู่เกมหนึ่งที่น่ารักมากเลยอ่ะมีน้องแมวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีทั้งเจ้าแมวแล้วก็เจ้าแมงมุมด้วยแหมถ้าพูดถึงแมงมุมนะคะหลายๆคนก็ต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอนกับ Spider-Man ด้วยแล้วจะเกี่ยวข้องกับเจ้าเหมียวยังไงเดี๋ยวไงมารอฟังกันอย่างแน่นอนนะคะตอนนี้กับ Play Game Same Me ไปเลยจ้ะ
Play game Save Me. Play game Save Me.
อันนี้ให้ดูรูปก่อนดีกว่า มาแล้วมาแล้วอยู่ตรงไหนดีอยู่ตรงนี้แล้วกันนะนี่คือหนึ่งเกมค่ะที่จะมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ตามกันต่อดีกว่านะคะสำหรับ Play Game Same Me วันนี้แก้มมานะไม่ได้มาคนเดียวด้วยพาน้องเหมียวมาด้วยนะจ๊ะน้องเหมียวในที่นี้แน่นอนว่าถ้าเห็นน้องแมวทีไรเนี่ยหลายๆคนก็รู้สึกว่าแพ้ไงคือทั้งสายตาความออดอ้อนของเขานะคะงานนี้ค่ะน้องแมวมานะจ๊ะกับ Spider-Man นะคะกับ Miles Morales นะคะซึ่งแน่นอนว่าในเกมนี้เนี่ยมีความน่ารักอีกแล้วอะนะการมีน้องสัตว์ตัวน้อยๆนะคะอยู่ในเกมเนี่ยมันก็จะแบบเพิ่มสีสันนะซึ่งหลายๆคนก็ชอบสัตว์เลี้ยงกันอยู่แล้วนะคะผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาก็เลยนะคะเอาน้องแมวเนี่ยมาอยู่ในเกมด้วยกับ Spider-Man นะคะก็ได้มีการเปิดเผยตัวอย่างกันมาบ้างแล้วแหละนะคะน้องแมวเนี่ยก็จะมีมาอยู่นะคะในฐานะของ Spider-Cat ด้วยนั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนว่า Spider-Cat เนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะคะของ Cat Suit นั่นเองนะคะที่มันก็จะมาปลดล็อกด้วยนะคะมาใส่ได้เนี่ยในระหว่างการเล่นเกมเลยนะมันก็จะแบบเพลินๆแต่คุณก็ต้องเล่นเกมนะคะไม่ใช่นั่งดูน้องเหมียวเนี่ยอย่างแบบเพลินๆเนาะนะลูกอย่างนี้ก็ไม่ได้นะหลังจากนะคะที่ ไมลี่เนี่ยเขาก็ทำภารกิจนะคะปราบอาชญากรในฐานะสไปเดอร์แมนนะคะเป็นอีกหนึ่งคนแล้วด้วย เขาก็เลยมีการช่วยเหลือลูกแมวสีส้มนะคะที่ถูกตั้งชื่อว่าสไปเดอร์แมนนะคะมาพร้อมกับ การนำไปส่งคืนเจ้าของนั่นเองค่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้ชุดใหม่ที่มีเจ้าเหมียวอย่าง Spider-Cat นะคะมาร่วมเดินทางอยู่ในกระเป๋าเป้ และก็มันยังออกมาร่วมโจมตีในตอนที่บอกว่าใช้การทำเผด็จศึกได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่ง Spider-Man นะคะกับ Miles Morales เนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆด้วยนะคะให้ได้ติดตามกันอยู่ในช่วงนี้แหละ ซึ่งนอกจากนะคะ Spider-Cat เนี่ยเขาก็ยังมีตัวอย่างนะคะเป็นฉากเปิดของเกมด้วยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Miley นะคะรวมถึง Peter Parker ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีการทำหน้าที่นะคะปกป้องเมืองนิวยอร์กนะคะในฐานะ Spider-Man นี่มันต้องแบบมีเยื่อใยต่อกันใช่ไหม ใช่ไหมมุกนี้แหละนะ ซึ่ง มันก็จะมีให้ชมกันได้เล็กน้อยนะคะ ก่อนที่ตัวเกมนะคะของ Marvel เนี่ย Spider-Man ตัวนี้แหละจะวางจำหน่ายในเดือนหน้าค่ะ วันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะคะ บนเครื่อง PlayStation 5 นะจ๊ะ แล้วก็ยังมีตัวเกมภาคแรกนะคะกับ Remaster นะคะที่จะวางจำหน่ายด้วยรวมถึงจำหน่ายบน PlayStation 4 นะคะในรูปแบบของ DLC ด้วยนะจ๊ะ นี่คือความเคลื่อนไหวในวงการเกมนะคะที่บอกได้เลยว่าน่ารักอีกแล้วใครที่ชอบน้องแมวอย่างเงี้ยอ่ะก็ห้ามพลาดด้วยนะคะ ก็ตามฟังกันได้เลยนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้แน่นอนว่าเจอกับดีเจตั้มเช่นเดิม แต่แก้มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้มจะเอาอะไรมาฝากคุณผู้ฟังยังไงก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ กับ Play Game Sammy นะคะ ในช่วงของดีเจตั้มพรุ่งนี้ 3 ทุ่มเป็นต้นไปสำหรับช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะยังไง วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Play game same me. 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 Play game same me.